วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ กล่าวถึงกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดวินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีของนายเศรษฐา ทวีสิน กรณีที่ สี่สิบ สวยื่นคำร้องการแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรี ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้ว่าไม่มีอะไรตนคิดว่าเป็นไปตามกระบวนการ รอผลจากกระบวนการยุติธรรม ผู้สื่อข่าวถามว่ารัฐบาลกังวลหรือไม่หากผลการตัดสินออกมาเป็นลบ นายภูมิธรรมกล่าวว่าเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม เมื่อถามถึงกรณีที่มีการเชื่อมโยงภาพปฏิญญาเขาใหญ่ของนายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีกับนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยว่าจะเกี่ยวกับคำตัดสินในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้ นายภูมิธรรมกล่าวว่าอย่ามองชีวิตธรรมดาของคนให้เป็นการเมืองไปหมด มันไม่ดี เมื่อถามว่าจะเดินทางไปร่วมอวยพรวันเกิดนายทักษิณในวันนี้หรือไม่ นายภูมิธรรมกล่าวว่าตนได้รับเชิญให้ไปรับประทานอาหารในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวพยายามซักถามประเด็นการเมือง แต่นายภูมิธรรมพยายามปฏิเสธให้สัมภาษณ์โดยให้เหตุผลว่าเนื่องจากช่วงนี้เป็นวันมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา และนายกรัฐมนตรีขอความร่วมมือไม่ให้สัมภาษณ์ประเด็นการเมือง